ไม่รู้ว่ามาจากไหนผุดจากโลกขุมไหนมาบวชก็ไม่ทราบ ตัวเองเป็นผู้พิเศษได้ไงแม้พุทธเจ้านี่ ไปบิณฑบาตยังไม่มีใครใส่บาตรให้อยู่นั่นมันก็ไปโดนใจพวกฆราวาสญาติโยมจะว่าไง ว่าสารีบุตรโมคคัลลาดูคณะสงฆ์สาวก ที่ไปประกาศพระศาสนาหกเจ็ดเจ็ดวันก็ยังไม่ได้ฉันอยู่จะว่าไงอ่ะ ดูพระสารีบุตรที่น้ำส้มผักเฉยๆนั่นไปยืนบิณฑบาตเนี่ยเขาใส่น้ำส้มผักเฉยๆอ่ะ ยายนี่หนี จากบ้านเมืองนั้นมาเพราะเกิดโรคระบาด มาอาศัยอยู่กับญาติพอมาอาศัยอยู่กับญาติปั๊บเห็นไหมล่ะ ไม่มีอะไรที่จะกินข้าวก็ไม่มีอ่ะ ส้มตัวไอ้อะไรล่ะตัวไอ้ผักก็กินหมดเหลือน้ำอ่ะ พระสารีบุตรไปบิณฑบาตออกจากนิโรธสมาบัติ ไม่มีอะไรจะใส่ แกก็เลยนิมนต์พระคุณเจ้าไปบิณฑบาตข้างหน้าแต่พระสารีบุตรนิ่ง ยืนอยู่ตรงนั้น ยายก็เลยเอาน้ำส้มผัก เห็นไหมล่ะเอาน้ำส้มผักเนี่ย มีอยู่นิดหนึ่งนี่นะเอามาเทใส่บาตรพระสารีบุตรพระสารีบุตร นั่งฉันตรงนั้น แล้วก็ อนุโมทนาบุญ ปานนั้นดูที่ อะไรพวกเรามันเป็นเปรตเป็นผีมาเกิดหรือไงมันเป็นบ้ากันหรือไง มันจึงมีทิฏฐิมานะพระเรานี่เนี่ย กี่พรรษาล่ะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณระดับไหนล่ะ หลวงพ่อจะถามอ่ะ ความเมตตาไม่มีในพระแล้วใครจะมีความเมตตา ประเทศไทยเป็นชาวพุทธตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่เจ้าฟ้าเจ้าคุณเป็นอย่างนี้มีแต่พังก็พังนะ เข้าใจยัง มันก็จะตายแล้วก็จะเข้าโลงแล้วแต่ละรูปแต่ละรูปนี่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอ่ะ ตรงโน้นไล่เขาป่าเขาเขานู่นอย่าลืมว่าหลวงปู่อยู่ป่าสิบปีนะ ก็เรื่องนี้แหละเราจึงได้สู้อยู่นี่นะ ลูกก็เห็นคลิปอยู่ไหมลูกเห็นคลิปไหมล่ะ ลูกให้ดูเมื่อวานนี้มันก็เทือนใจหลวงปู่นะโอ้นี่จะมาทำบุญ บาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนี่โอ้ยเขาไม่สนละ เขาสนแต่ผู้มาทำบุญนี่นี่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหลายล้าน ไม่อดไม่อยาก ไปนิมนต์ทีก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านดูดิ เขาก็พูดได้ยังไง เจ้าฟ้าเจ้าคุณระดับไหนพูดได้ยังไง เรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหลุดนรกมาเกิดหรือไง ฟังให้มันชัดเลยนะพวกเราชาวพุทธนั่น นี่มาหาหลวงปู่นี่น่ะ หลวงปู่พูดแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้น่ะ ได้ยินได้ฟังลูกพูดให้ฟังเฉยๆแต่กลับมาจากงาน ของเจ้ายอดลูกเปิดให้ดูด้วยโอ้ เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ที่มีลาภสักการะมากดูที่ แต่ว่าใจเป็นเปรตเป็นผีใจไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะไอ้พวกเราชาวพุทธมีความรู้สึกไงเอาพิจารณานะพอนั้นเขาก็ซัดเอาที่ ไม่เขามีอยู่เพียงสตังค์เดียวเดียวเขาก็ไม่ไม่ไปทำบุญด้วยเห็นไหมล่ะ มันน่าเกลียดไหมล่ะพระเราเนี่ยนะ นี่แหละในสมัยพุทธกาลนี่ในสมัยที่พระ ภิกษุแตกแยกสมัคคีที่ภิกษุกงกงไอ้ภิกษุกรุงโกสัมพีแตกแยกสมัคคี ที่ต้องไปขอขมาอุบาสกกาก็เรื่องนี้แหละ ทะเลาะเบาะแว้งกันที่ ใครก็ว่าเรื่องใครก็ว่าประเสริฐที่ก็เรื่องพระวินัยนี่แหละ คนนี้ก็ว่าผิดคนนี้ก็ว่าข้าพเจ้าถูกอันนี้ก็ว่าเธอผิดอยู่นั่นแหละไม่ลงกันพระเจ้าพระองค์ทรงห้ามก็ไม่ยอมฟัง ห้ามยังไงก็ไม่ฟัง ยังประมาทพระพุทธเจ้าด้วยผู้เป็นศาสดาตัวเองด้วยว่าให้พระองค์พักผ่อนเถิดพระเจ้าข้าหม่อมฉันชอบเถียงกันพระเจ้าข้าดูที่พระพุทธเจ้าก็เบื่อหน่าย หนีไปจำพรรษาในป่าโน่นน่ะ มีเจ้าจ๋อเจ้าลิงกับเจ้าช้างเป็นผู้ที่อุปถากนะ พวกพระ ที่ กำลังทะเลาะเบาะแวงกันอยู่นั่นก็ พวกอุบาสกาพอเขาทราบเขาก็ไม่ใส่บาตรให้ฉันที่ นั่นแหละพอเขาถามเลยเออเดี๋ยวเป็นยังไงกันเนี่ยพระพุทธเจ้าไปไหนล่ะ โอ้ข้าพเจ้าทะเลาะกันนี่พวกเราทะเลาะกันพระพุทธเจ้าก็หนีไปจำพรรษาในป่าโน่นเพราะพวกเราเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามพวกเราก็ไม่ฟังชอบทะเลาะกันว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ทะเลาะกันต่อไปเราไม่ต้องกินข้าวว่าเห็นไหมล่ะ ชาวบ้านเขาก็ไม่ใส่บาตรให้นะ พร้อมโซเหลือแต่โครงกระดูกนะภิกษุโกสัมพีนั่นนะ มีอยู่พันรูปนะในนี้ก็ห้าร้อยนะ ทางไอ้ พระวินัยธรนี่ก็ห้าร้อยนะทางธรรมกถึกก็ห้าร้อยนะมาทะเลาะกันใช่ไหมล่ะ พระพันรูปผอมโซเหลือแต่โครงกระดูก อุบาสกอุบาสิกาเขาไม่ใส่บาตรให้ที่ ก็ไม่ยอมดิเนี่ยแบบเออเราพวกเราจะทำยังไงก็ไม่มีอะไรจะกินก็หันหน้าก็หากันที่พระนั่นน่ะ โอ้เราไป ขอขมาโยมซะนะว่าไปขอโทษโยมซะให้โยมอดโทษให้ก็ให้เขาใส่บาตรเราซะเห็นไหมล่ะ เอาไปขอให้โยมอดโทษให้เห็นไหมล่ะแต่ภาษาบ้านเราก็ไปขอขมาโยมนั่นแหละ อุบาสกอุบาสิกาก็โอ้ยไม่ละ ถ้าอยากจะให้เราอดโทษให้ไปขอกราบขอขมาพระพุทธเจ้านั่นน่ะ ว่าพวกเธอนี่เลวที่สุดว่า อยู่อย่างนั้นบานลงขมกลืนจนจนออกพรรษา ได้โครงกระดูกนี่ ก็ไปกราบพระพุทธเจ้ากราบขอขมาเห็นไหมล่ะ ทั้งพระทั้งชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ชี้หน้าด่าที่ไหนเลยพระเป็ดพระผีพวกไหนล่ะ ฮะมันประกาศจับจ้วงศาสดาตัวเองนั่นน่ะ อ่ามันเป็นพระเป็นสมณะหรือว่ามันเป็นเป็นผีหรือเป็นหมูเป็นหมาวะฮะมันอยู่ที่ไหนล่ะเขาว่าเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะว่าสุวิกาก็ซัดพระด่าพระชี้หน้าด่าพระนี่เห็นไหมล่ะ เมื่อสมควรแห่งกาลเวลาพระเจ้าจึงโปรดเอาด้วยพระเมตตา พระเราทุกวันนี้เป็นยังไงก็ดูเอานะลูกนะ ลูกคงเห็นนั่นน่ะ ลูกให้เราดูคลิปเมื่อวานนี้แหละที่อยู่ในรถนั่นโอ้รับไม่ได้เลยนะ พูดให้ฟังตรงๆนะลูกนะแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันยังรู้จักบุญคุณของคนนะลูกนะ เขาใส่บาตรทำบุญดูแลอุปถากปฏิบัติให้อยู่ดีฉันดีแต่ตัวเองกลับเป็นพระอปีดูที่พี่นาวที่ เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณด้วยกี่พรรษาล่ะใกล้จะตายแล้วก็จะเข้าโลงแล้วยังไม่รู้บุญไม่รู้บาปไม่รู้บวชมาให้มันอะไรอ่ะเดี๋ยวพวกเราจะพุทธลงเหรออ้าวพิจารณานะลูกนะหลวงพ่อเป็นได้เป็นฆราวาสนู่น ปฏิบัติธรรมหนักไปเจอพระแบบนี้อุ้ยเราจะไม่กราบไม่ไหว้พระอีก เมื่อเราบรรพชาสมบูรณ์บริบูรณ์เราจะเข้าป่าเข้าเขาปฏิบัติตน เป็นแบบอย่าง หรือเป็นบุตรที่ดีของพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ผู้เข้าสู่มหาปรินิพพาน เราจะไม่กลับออกมาจากป่าอีกจะตายในป่าในเขารูปเดียวรูปเดียวเป็นความพึงพอใจของหลวงปู่หลวงตารูปนี้ แต่ผลสุดท้ายวิบากกรรมก็ดังที่ลูกเห็นนั่นน่ะ ไม่คิดว่าที่จะออกมาจากป่า นั่นออกมาจากป่าแล้วก็ยังได้กลับลงมากรุงเทพอีกดูที่ไม่ใช่อุปนิสัยเลยนะคือไม่ชอบเลยเพราะเราเป็นพระป่านี่ จะมาอยู่กรุงเทพจะมาอยู่ยังไงล่ะเอออันนั้นบ้านเมืองก็อย่างนี้ อยู่ป่าอยู่เขาก้นถ้ำนั้นภูนั้นป่าช้าป่าลูกชัดพวกช้างพวกเสือชายแดนพม่านี่โอ้พวกช้างก็ยังเยอะอยู่นี่เป็นฝูงแต่ละฝูงแต่ละโขงนี่ซัดเข้าไปเป็นร้อยหลายร้อยนี่ก็เหมือนอยู่ภูปะกูดอย่างนั้นน่ะมันทุ่งใหญ่นเรศวรอย่างนั้นมันจะละเป็นจะละตายได้นั่นก็ชายแดนพม่าเรียบเขาทางด้าน ถ้ำนางนอนอย่างนั้นทางดอยดอยพระห่มปกดอยอ่างขางอย่างนั้นซัดมาแถวผาแดงนี่แถวลัดเข้ามานี่แถวภูเมืองนะซัดเข้าไปแถวโน่นแถวเปียงหลวงโอ้ยสถานที่ภาวนาดีทั้งนั้น ในป่าในเขาในหุบในเหวไม่มีใครไปยุ่ง สถานที่ที่ลึกลับซับซ้อนเป็นสถานที่ที่มีพวกจิตวิญญาณพวกเมืองลับแลเขาอยู่ของเขาเป็นปกติใน